วันนี้มาแนะนำวิธีการใช้งานครับฟังก์ชันเสริมความปลอดภัยให้กับคุณแม่บ้าน และก็คุณผู้หญิงที่ใช้รถ Ativ ใหม่นะครับ ก็คือเป็นมือใหม่นั่นเองครับ ผมจะมีการแนะนำครับว่ามีอะไรจำเป็นกับคุณผู้หญิงบ้างครับ ส่วนมากจะเป็น ฟังก์ชันเสริมความปลอดภัยนะครับ ให้กับเด็กๆ แล้วก็ตัวความปลอดภัยของคุณผู้หญิงเองนะครับ ไปดูครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างครับ วันนี้นะครับมาแนะนำนะครับวิธีการใช้งานรถนะครับสำหรับคุณผู้หญิงหรือว่าคุณแม่บ้านครับมือใหม่ที่ รับรถนะครับ Toyota Ativ ไปนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ ผมไป ช้าๆเข้าใจง่ายๆนะครับ พอดีมีคอมเมนต์เข้ามาว่าให้แนะนำแบบอย่างละเอียด แล้วก็ ทีละอย่างที่จำเป็นสำหรับผู้หญิงนะครับหนึ่งเลยนะครับ คุณเดินเข้าในรถนะครับ ก็สตาร์ทครับง่ายๆมากนะฮะ บางท่านก็ไม่ทราบว่าไอ้ push start อะไรพวกนี้ใช้ยังไงกดไปแล้วไม่ติดนะครับหนึ่งเลยนะครับ คุณเหยียบเบรกก่อนครับเบรกที่เท้านะเหยียบให้จมลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็ปลดตรงนี้นะ นะครับ แป๊บหนึ่งเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมานะครับ ระบบไฟต่างๆ หน้าจอต่างๆ ก็จะขึ้นมาครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นทำอะไรล่ะแอร์อะไรพวกนี้ก็จริง ๆ มันก็เปิดง่ายนะฮะกด auto ครั้งเดียวพวกนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะมีปุ่ม off ปุ่ม auto พวกนี้นะฮะ ลมแรงพวกนี้ไม่จำเป็นต้องแบบ กังวลนะครับคุณผู้หญิงก็คือเขาจะดูอุณหภูมิภายนอก เพราะว่ารถเนี่ยเราเพิ่งติดขึ้นมาแล้วอุณหภูมิภายนอกมันค่อนข้างจะร้อนใช่ไหมฮะ แอร์เนี่ยมันจะแบบ พัดลมมันจะแรงอยู่แป๊บหนึ่งพอได้อุณหภูมิปั๊บเดี๋ยวเขาจะปรับเป็นปกติเองนะครับ ถ้าเรากด auto ไว้นะฮะอันนี้ผมขอเบานิดนึงนะครับ เพื่อให้เสียงไม่รบกวนนะครับทีนี้ครับก็การออกตัวนะครับ การปลดเบรกมือไฟฟ้าจริงๆแล้วง่ายมากนะก็คือทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะครับ ก็คือนี่ครับ belt นะฮะคาด belt ก่อนนะครับ มีผู้โดยสารจำเป็นต้องคาดด้วยนะฮะหลังจากนั้นนะครับเข้าเกียร์ D ได้เลยครับ นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราเติมคันเร่งเลยฮะเติมคันเร่งนิดนึงเห็นไหมครับ หลังจากที่ผมเติมคันเร่ง ไฟ แดงหายไปแล้วลองทำให้ดูใหม่นะฮะเพื่อให้เข้าใจง่าย จอดเห็นไหมครับเบรกมือไฟฟ้าขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเมื่อคาด belt แล้วเข้าเกียร์ D ครับ เติมคันเร่งนิดนึงครับ เห็นไหม จะมีเสียงวีดข้างนอกอันนี้คือระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ มันมีการปลดนะครับ มอเตอร์มันทำงานนะครับ พอเราเข้าเกียร์ P เบรกมือไฟฟ้าขึ้นให้ auto นะครับโฮเหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ auto brake hold ครับ กดโฮครั้งเดียวคุณผู้หญิงนะฮะไปจอดรถ ไฟแดงชั่วคราวอะไรพวกนี้ครับ เอาเท้าออกจากเบรกได้เลยนะครับ อยู่ในตำแหน่ง D ก็เอาออกได้เลยนะครับ หลังจากที่ไฟเขียวแล้วนะฮะคุณผู้หญิงก็ เติมคันเร่งนะครับ เติมคันเร่งปั๊บกดให้เลย auto นะครับ อันนี้เขาทำงานอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าในทุกครั้งนะฮะสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะครับ เราต้องกดทุกครั้งนะกดโฮใหม่นะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ทำงาน auto ประมาณนี้ครับ การใช้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold อย่าลืมนะครับว่าต้องคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็ผู้โดยสารด้วยนะครับ ระบบถึงจะทำงานให้นะฮะทีนี้มาดู อย่างอื่นนะฮะ การปรับพวงมาลัยนะฮะปรับพวงมาลัยถ้าเกิดว่าบางท่านรับรถไปสรีระคนไม่เหมือนกันนะอย่างผมผู้ชายแขนยาวหน่อย ผมก็ ไม่มีปัญหาในการปรับนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ตัวเล็กหน่อยนะครับ แขนสั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูวิธีการปรับนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่า ที่มือผมบริเวณนี้นะเห็นไหม คือมันจะมีช่องอยู่นะครับเขาอยู่อย่างนี้ เอามือ ล้วงเข้าไปดึงออกมาเห็นไหมอันนี้คือสลักการปรับพวงมาลัยนะ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ตัวหน่อย ดึงมาครับ เข้าหาตัวได้เลยนะครับ ขึ้นลงสี่ทิศทางนะ ขึ้นบนลงล่าง ดันออกดันเข้านะครับ ดูตามสรีระเลยนะฮะแขนสั้นหน่อยคุณปรับเบาะมาข้างหน้านะ ถ้าคุณปรับพวงมาลัยเข้าหาตัว ก็จะพอดีครับ แต่ถ้าแขนยาวก็ผลักออกครับ หรือไม่นั้นก็ปรับเบาะออกประมาณนี้นะครับ อันนี้ง่ายๆ หลังจากนั้นอย่าลืมนะฮะไอ้คันโยกตรงนี้นะฮะดูชัดๆนะ อย่าลืมล็อกนะ นี่ตรงนี้นะฮะ พอดึงออกมาแล้วนะฮะ ตรงนี้เลยนะฮะ พอจะเห็นเนาะ ผมดันกลับครับ ล็อกให้แน่นครับพวงมาลัยล็อกแล้ว อันนี้คือการปรับพวงมาลัยอย่าลืมนะครับ ขึ้นบนลงล่างนะฮะแล้วก็ดันออกนะฮะดึงเข้าหาตัวสี่ทิศทางนะครับ ปรับพวงมาลัย หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าไปจอดห้างนะครับ จอดห้างแล้วรู้สึกว่า ฉันอยากให้รถเข็นได้ทำยังไงเนี่ยมาดูกันครับหนึ่งเลยนะฮะตอนนี้รถติดอยู่นะครับ จริง ๆ แล้วมันทำได้หลายวิธีนะแต่วิธีเร่งด่วนก็ประมาณนี้หนึ่งเลยนะฮะคุณเหยียบเบรกนะฮะคุณเหยียบเบรกที่เท้านะให้จมไว้นะครับ หลังจากนั้นเอามือกดตรงนี้นะครับ เบรกมือออกไปแล้ว ก่อนที่จะดับเครื่องนะครับ ให้คุณผู้หญิงนะฮะใช้มือกดตรงนี้ ก็จะมีนี่ฮะสวิตช์อยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะกำเอาไว้นะครับ ให้จมเลยนะ หลังจากนั้นดับเครื่องครับ หลังจากนั้นดึงมาเป็นเกียร์ N สองล็อกนะฮะมันจะผ่านเกียร์ R แล้วก็เกียร์ N หลังจากนั้นคุณปล่อย คุณดับเครื่องไปแล้ว คุณก็ล็อกรถได้เลยครับ หลังจากนั้นรถคันนี้ เข็นได้เลยครับ อันนี้คือวิธีลัดนะฮะแต่เกิดว่า มันมีวิธีนึงก็คือใช้กุญแจ ใช้กุญแจก็ได้อันนี้ง่ายเลย ดับรถไปแล้วใช้กุญแจ นะครับ กุญแจก็จะซ่อนอยู่ในนี้นะครับ ใช้นิ้วจิกนิดนึงดึงออกมานะฮะก็จะมีรูตรงฐานเกียร์อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะ ดันเข้าไปนะครับ ใช้มือดันเข้าไปเลื่อน ประมาณนี้ นะครับ อีกทีหนึ่งผมทำให้ดู แหย่เข้าไปดันมาเป็นเกียร์ N ได้วิธีนี้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่ยุ่งยากอย่างที่ผมทำให้ดูครับ ง่ายมาก เหยียบเบรกนะครับ มือดันตรงนี้ไว้ ดับเครื่องครับ ใช้ได้เลย นี่วิธีปลดเบรกมือให้สามารถเข็นได้ อย่าลืมนะครับ เหยียบเบรกที่เท้า กดเบรกมือให้ดับ เอามือจับตัวชิปล็อกเกียร์ตรงนี้เอาไว้ให้แน่น ดับเครื่อง ล็อกรถเข็นได้เลยครับ ทีนี้มาเข้าลึกการใช้งานให้ปลอดภัยนะครับ ไปจอดตามสถานที่เปลี่ยวๆหน่อย คุณอยากให้รถคันนี้นะครับ จริงๆแล้วมันมีระบบป้องกันการขโมยอยู่แล้วแหละครับ ใครมางัดรถแล้วพวกเนี้ยมันจะเป็นดังเสียงแตร แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะล็อกพวงมาลัยทำยังไงนะครับหนึ่งเลยก็คือ คุณดับเครื่องเลยครับ ดับเครื่องไปเลยนะครับ ดับเครื่องปั๊บ ตรงนี้พวงมาลัยไม่ล็อกนะ คุณเปิดประตูครับ เห็นไหม เห็นไหมแค่นี้ครับ คุณเปิดประตูเสร็จนะครับพวงมาลัยมันจะล็อกออโต้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ตอนปลดทำไงสงสัยอีกตอนปลดทำอย่างนี้ฮะก็เหยียบเบรกกด push start ปลดออโต้อยู่แล้ว ย้อนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดับเครื่อง พวงมาลัยไม่ล็อกนะ คุณเปิดประตูแล้วคุณโยกพวงมาลัยนิดนึงเห็นไหม คุณจะได้ยินเสียงแก๊กขึ้นมา มันจะเป็นฟันเฟืองที่เป็นไฟฟ้าครับเขาจะล็อกออโต้ อยากให้ปลดก็คือปิดประตูครับสตาร์ทเครื่องขึ้นมา เห็นไหมครับปลดล็อกแล้วอันนี้เพื่อความปลอดภัยนะไปจอดตามที่เปลี่ยวหรือต่างจังหวัดนะครับใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ทวนใหม่นะครับดับเครื่องเปิดประตูโยกพวงมาลัยแก๊กหนึ่งซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับสังเกตเสียงแก๊กแล้วก็โยกดูถ้ามันแข็งเนี่ยแสดงว่าอันนี้ล็อกพวงมาลัยแล้วนะฮะ ประมาณนี้กับฟังก์ชันล็อกพวงมาลัยครับทีนี้นะครับผมแนะนำวิธีการตั้งค่าการล็อกรถประเภทต่างๆแล้วก็การเข้าออกรถนะครับเหมาะกับคุณผู้หญิงที่มีสัมภาระมีกระเป๋านะครับไม่จำเป็นต้องล้วงกุญแจออกมานะครับเพื่อให้รถคันนี้ปลดล็อกนะครับผมจะแนะนำการตั้งค่าการล็อกและก็ปลดล็อกประตูนะครับมันมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่แบบอย่างที่ผมบอกไปเอากุญแจรีโมทใส่กระเป๋าไว้นะครับแล้วก็เดินเข้าใกล้รถรถล็อกปลดล็อกให้เลยก็คือไม่ต้องล้วงออกมาไม่แตะต้องรถที่ประตูก็ได้ครับลองดูนะฮะหนึ่งเลยคุณใช้ตัวฟังก์ชันตรงนี้นะฮะปุ่มมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยจอยสติ๊กนะครับขึ้นลง ซ้ายขวา Enter ครับ แล้วก็ทีนี้เราไปดูในจอกันนะครับครับเลื่อนจอยสติ๊กมาทางด้านขวาครับเพื่อให้ฟังก์ชันไปที่ฟันเฟืองตัวนี้นะหลังจากนั้นนะครับเข้ามาที่ ลงเลื่อนลงมานะ ตั้งค่ารถยนต์ครับ Enter ตรงกลางครับ หลังจากนั้นเลื่อนเมนูตัวเลือกล็อกประตูครับ เข้ามาแล้วเราจะเห็นฟังก์ชันนะครับการล็อกประตูนะครับ สามารถ ฟังก์ชันแรกนะครับเห็นไหมอันนี้ที่ไฟเขียวอยู่เขาจะล็อกตามความเร็วหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องไปแล้วเข้าเกียร์เดินหน้าแล้วความเร็วประมาณ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยรถเนี่ยจะมีการล็อกประตูให้อัตโนมัติถ้าเกิดว่าต้องการฟังก์ชันนี้กดให้เป็นสีเขียวอย่างนี้ไปเลยครับให้ไฟติดอย่างเงี้ยก็คือ เขาจะมีการล็อกนะครับตามความเร็วอันนี้เหมาะนะผมว่าใช้งานได้ดีนะครับเปิดไว้สีเขียวนะครับ หลังจากนั้นล็อกตรงนี้นะครับการล็อกนะครับประตูเมื่อเข้าเกียร์นะครับอันนี้ถ้าเกิดผมเปิดฟังก์ชันนี้ไว้นะครับ พอผมเข้าเกียร์ D ปั๊บประตูจะล็อกให้ครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะส่วนมากก็จะใช้ประมาณตามความเร็วนะครับพอเราออกรถไปปั๊บก็จะล็อกแต่ถ้าตัวนี้ก็คือฟังก์ชันนี้ก็คือปลอดภัยเลยหลังจากเข้าเกียร์เดินหน้ารถล็อกให้เลยนะครับ ทีนี้การปลดล็อกประตูครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้รถคันนี้นะครับปลดล็อกให้เลยหลังจากที่ เราเข้าเกียร์ P นะครับเราก็สามารถเปิดได้แต่ถ้าเกิดว่า เราใช้รถที่เปลี่ยวเราใช้รถกลางคืนไม่ควรนะครับเพราะว่าพอเราจอดรถปั๊บเราเข้าเกียร์ P ปั๊บ รถเปิดล็อกเลยอย่างเงี้ยอันตรายเดี๋ยวใครมาดึงเปิดประตูทำร้ายเราได้นะครับก็ไม่ควรจะเปิดไว้นะครับฟังก์ชันที่3นะครับ ผมเลื่อนลงมาอีก อันนี้นะครับการปลดล็อกประตูตาม IG ก็คือดับเครื่องปั๊บเขาปลดล็อกให้เลย นะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าใช้งานกลางวันขนข้าวขนของลงบ่อยก็เหมาะสมครับแต่ถ้าเกิดว่า เพื่อความปลอดภัยนะผมว่าไม่ควรจะเปิดไว้เพราะว่าเขาจะปลดล็อกให้เลยหลังที่เราดับเครื่องตรงนี้นะฟังก์ชัน IG นะครับ หลังจากนั้นนะครับทีนี้เมนูที่ผมบอกว่าสามารถนะครับตั้งค่าเมนูล่างสุดนะครับคุณเลื่อนลงมาล่างสุดเลยจะเจอคำว่าการปลดล็อกประตูต้อนรับถ้าคุณเปิดสีเขียวไว้นะครับคุณแค่เดินเข้ามาใกล้รถนะครับโดยกุญแจรีโมทเนี่ยอยู่ในกระเป๋านะครับประมาณ80เซนติเมตรนะครับจากรถเนี่ยคุณเดินเข้ามาใกล้ๆเนี่ยรถปลดล็อกให้เลยนะครับ ตรงนี้มีข้อดีอยู่ว่าก็คือคุณไม่จำเป็นต้องล้วงกุญแจรีโมทหรือว่า คุณไม่จำเป็นต้องแบบแตะตัวรถเลยก็ได้นะครับตรงนี้รถปลดล็อกให้เลยนะครับถ้าเกิดอยากได้ฟังก์ชันนี้นะแต่ถ้าคุณรักแบบคุณกลัวว่าจะมีใครมาแบบมาดึงขึ้นรถอย่างเงี้ยคุณก็ปิดไว้งี้นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการเปิดไว้อันนี้เหมาะกับในเมืองคนพลุกพล่านหน่อยน่าใช้ นะฮะ โอเคประมาณนี้นะแนะนำอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่ใช้รถในเวลากลางคืนนะครับคุณปลดล็อกแล้วไฟหน้าติดให้นะครับเพื่อให้เป็นจุดสังเกตนะครับแล้วก็ป้องกันนะครับใครที่มาใกล้ๆรถนะครับเขาจะมีแสงสว่างส่องให้นะครับเข้าเมนูตั้งค่าเหมือนเดิมครับตั้งค่ารถยนต์นะ คุณเลื่อนลงมาที่แสงไฟต้อนรับครับตกลงไปครับ นี่ครับ เข้ามาที่เมนูที่2นะ ไฟส่องทางออกจากบ้านคุณเปิดเอาไว้ถ้าคุณเปิดเอาไว้นะฮะ ไฟหน้าของรถเนี่ยจะติดนะครับ เหมาะกับคุณผู้หญิงที่ใช้รถเวลาค่ำคืนนะคุณปลดรีโมทปั๊บไฟหน้าเนี่ยก็จะเปิดสว่างเลยครับในลานจอดรถ หรือว่าออกจากในบ้านก็ได้ถ้าบ้านคุณเนี่ยลานจอดรถกว้างหน่อยแล้วคุณแบบมีสวนมีอะไรเยอะกลัวงูตัวนี้มันส่องทางออกจากบ้านให้นะครับก็ควรจะเปิดไว้ให้เป็นสีเขียวนี้นะ กดซ้ำลงไปไฟติดมาก็จะมีไฟติดให้ครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่เหมาะกับคุณผู้ชมที่แบบมีบุตรหลานนะครับหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงหรือว่ามีใครที่นั่งอยู่ในรถลงไปซื้อของแป๊บๆนะครับอยากจะสตาร์ทรถเอาไว้ให้แอร์เย็นนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามีบุตรหลานต้องสังเกตตัวเกียร์แล้วก็เบรกมือไว้ให้ดีนะครับเผื่อลูกหลานเล่นนะครับอันนี้มีประโยชน์แล้วก็มีโทษนะครับแนะนำก่อนแต่ใช้ได้ครับจอดซื้อของแป๊บๆคุณมีกุญแจรีโมทนะคุณสังเกตดูว่าเขาจะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับ มันล็อกอยู่คุณดันตัวนี้ลงมานะครับคุณดึงกุญแจออก คุณได้กุญแจแล้วเนาะ กุญแจเนี้ยเดี๋ยวเราไปใช้กันข้างนอกครับ สอนก่อนในรถนะครับหลังจากนั้นนะครับคุณล็อกประตูเลยครับ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกบานคุณสังเกตว่าล็อกหมดแล้ว นี่นะคุณทำอย่างนี้คุณดันแค่บานนี้บานเดียวนะครับแล้วคุณก็ออกจากรถไปเลยอีก3บานยังล็อกอยู่นะครับหลังจากนั้นผมจะใช้กุญแจตรงนี้ล็อกประตูนะฮะไปดูกัน ทีนี้ผมออกไปยืนนอกรถนะครับอันนี้รถติดอยู่นะครับผมลองบานหลังให้ดูก่อน ล็อกนะบางท่านคิดว่าทำไม่ได้ทำได้นะแต่ว่าอย่าลืมคุณล็อกประตูข้างในก่อนทั้ง4บาน คุณดัน central lock เฉพาะบานขวามือนะครับบานนี้เปิดได้เห็นไหมฮะ อันนี้เปิดได้บานนี้เปิดไม่ได้ นะครับหลังจากนั้นนะครับ คุณใช้กุญแจใส่เข้าไปบิดขวาครับ เป๊ะ ล็อกแล้วครับ อันนี้ทุกบานล็อกนะครับ บอกแล้วนะครับมีประโยชน์แค่แบบคุณลงไปซื้อของแป๊บๆมีญาติอยู่ในรถแอร์เย็นนะครับมีสุนัขอยู่ในรถนะครับมีบุตรหลานที่ซนหน่อยแม่แนะนำนะครับเดี๋ยวก็ไปเข้าเกียร์รถไหลอันตรายนะฮะทีนี้ เราจะเข้ารถอีกทีทำยังไงครับใช้กุญแจเหมือนเดิมครับ บิดมาทางนี้นะครับ ขึ้นรถได้แล้วอันนี้คือ วิธีนะครับ ให้แบบแอร์รถเย็นอยู่นะครับมีสุนัขอยู่ในรถมีญาติผู้ใหญ่อยู่ในรถนะฮะแอร์เย็นก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ มากันต่อนะครับสำหรับคุณแม่บ้านอย่างที่ผมบอกไปนะครับบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าตัวสวิตช์ตรงนี้นะครับไว้ทำอะไรนะฮะตัวเป็นบานกระจกนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายกากบาทนะครับเหมาะกับที่มีบุตรหลานที่แบบยังเป็นเด็กที่ซนหน่อยนะครับเขาอาจจะแบบเปิดกระจกโผล่มือออกไปนอกรถอันตรายนะฮะคุณล็อกตัวนี้ไว้ นะครับ กระจกทั้ง3บานครับก็จะไม่สามารถเปิดได้ครับง่ายๆเลยนะฮะเห็นไหมแค่กดตัวนี้กระจกก็ไม่สามารถเปิดได้แล้วเพราะบางในกรณีนะฮะเราไม่ทันแบบมองเขาเปิดกระจกออกมายื่นมือออกไปรถสวนมานะฮะแขนขาแบบไปกระแทกได้นะครับควรจะล็อกตรงนี้ไว้นะฮะ ใช้ง่ายๆนะครับมีประโยชน์แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือล็อกเด็กนั่นเองครับอันนี้จะอยู่ที่ประตูหลังนะก็จะเป็นสวิตช์โยกลงนะครับมีประโยชน์กับเด็กที่แบบ ซุกซนนะครับเขาไปแบบเปิดประตูนะครับในกรณีที่แบบ รถยังไม่ทันล็อกเนี้ยกลิ้งลงไปจากรถได้นะครับเราไปดูกันทำยังไงนะครับว่า ป้องกันยังไงไป อยู่ตรงนี้เลยนะครับคุณเปิดประตูบานหลังออกมานะครับคุณจะเห็นสวิตช์ตรงนี้นะครับเขียนว่าล็อกคุณดันเข้านะ แค่นี้ครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเรามีลูกเรามีหลานเนี่ยเขาไม่สามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับ ไม่สามารถเปิดออกจากด้านในได้ ก็มีแต่ผู้ปกครองหรือว่าเรานั่นเองครับที่จะเปิดจากด้านนอกให้ได้ ตรงนี้นะแต่อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่ามีผู้ใหญ่ถ้าคุณลืมดันออกเนี้ยเขาเปิดออกจากรถไม่ได้นะแต่ถ้ามีเด็กควรจะมีไว้ก็คือล็อกเอานี้ไว้ง่ายๆครับก็อย่างที่บอกไปครับวันนี้ฟังก์ชันง่ายๆสำหรับคุณผู้หญิงใช้รถนะครับ ถ้าเกิดว่ามีตรงไหนสงสัยฟังก์ชันเนี่ย ใช้ไม่ทันก็คอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับนี้ก็แนะนำสำหรับ มือใหม่คุณไม่ว่าแหละคุณผู้หญิงครับเพราะว่าผม ฟังก์ชันพื้นฐานแต่ว่าฟังก์ชันแบบเจาะลึกนะครับผมทำเอาไว้แล้วนะไปดูได้ในช่อง Toyota Diamond Auto นะครับผมสอนการใช้งานระบบเสริมความปลอดภัยนะครับแล้วก็การใช้งานทั้งหมดของตัวรถนะครับวันนี้มาแนะนำสำหรับคุณผู้หญิงที่ขอมาครับขอฟังก์ชันที่จำเป็นสำหรับผู้หญิงตัวคนเดียวผู้หญิงโสดแล้วก็คุณแม่บ้านครับลองเข้าไปดูครับมีประโยชน์ครับ